อยางเป็นทางการอีกรอบนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเมมเบอร์ทุกคนด้วยเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะาทัาก่อน้าเริ่กันอเลยรบาินอนยครั้ะคากนเมัารกัน้ินเะรบันกอาิกันกเลยรกนกเร o 1.2.3สสวัสดีปีกรงกาสวัสดีปีใหม่ค่ัสดค่ะ้าหลังมืานเราเกี่ยวให้ทักทีละคนนะนำตัวนะคะเรยเป็นฮันบุนชิโะทีเกียวสวัสดีปีใหมครับโซอาดีครับคอนิตี้พ่อมรดอกรองคับน้องคนยินะคะเป็นลีดเตตีกรองนะคะโอเคเมืองกันใจดีโอดีครับพ่อมอจังสุดและคียบอค่ะ จงซูนะคะกีบอร์ดค่ะสวัสดีครับพงเก่าเล่นกีตาครับกาอนนะคะเล่นกีตาร์นะคะสวัสดีครับโอเดร์เล่นอ่ะสวัสดีครับผมโอเดร์เล่นกีโยครับโอเดรนะคะเล่นคีย์บอร์ดนะคะสวัสดีครับผมจุนฮานเล่นกีตาร์ครับจุนฮานนะคะเล่นกีตาร์นะคะสวัสดีระคะระคะับผมน้อมแม็กจุนฮานเบสครับ น้องเล็กชุยอนนะคะเล่นเบสนะคะนะ่ารักไหมตืนต่นเต้นแต่ก็ยังพูดภาษาไทยเก่งมากๆนะคะแซวโกโยจนิชาลจีเน่แล้วก็ ทราบนี่เหไขอบคุณครับได้เลยนะคะทราบาว่าปีที่แล้วนะคะน้องๆได้มาร่วมงานคอนเสิร์ตรวมที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็งานนั้นนี่ยังเป็นงานต่างประเทศครั้งแรกของวงด้วยเลยนะคะอยากรู้ว่ามากรุงเทพอีกครั้งในรอบหนึ่งปีเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างจางในทกุ๊กเป็นช่วยคอนเสิร์ตร่งัมาคือน่คอนเป็นท่นี่เป็นที่นี่นี่นนเีนนี่ 대기후의 첫 일정이었거든요. 그래서 더욱 뭔가, 뭔가 기분이 좋기도 하고 기억에 많이 남는 일정이었는데 또 이렇게 다시 태국에 돌아와서 멋진 무대와 또 이렇게 좋은 자리에 설수 있어서 너무 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다. ก็คราวที่แล้วที่มาเมืองไทยนะคะก็เป็นตารางงานแรกของพวกผมในต่างประเทศเลยก็เลยย่รู้สึกว่าพิเศษมากขึ้นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยมีความสุขมากๆแล้วก็ปีนี้ได้กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งมาที่เมืองไทยอีกครั้งก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็วันนี้ได้มาเจอกับทุกๆคนในงานถาแถลงข่าวด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานไม่แน่ใจว่าน่าจะเห็นกันไปแล้วนะคะเมื่อวานน้องๆได้ไปร่วมงาน The 3 3 r h s o u l Music Awards in Bangkok มาด้วยแล้วก็ได้แสดงบนเวทีในสเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเราเลยและที่สําคัญได้รับรางวัลวงดนตรีรางวัลแบนด์ไปด้วยนะคะต้องขอยินดีด้วยแล้วเดี๋ยวถามกันสักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะครอเจทเทโกเกเชเดชเทยูมอยก 팬상까지 받으셨잖아요. 축하드립니다. 이수아의 멘탈 첫 먹방을 이야기 좀 해주세요. 일단 저희가 그렇게 큰 스타디움 규모에서 무대를 하는 건 처음이었는데요. 어, 처음에는 너무 크기도 고 그래서 살짝 긴장을 좀 많이 했었는데 이제 또 태국 빌런지 분들의 함성 소리를 듣고 바로 긴장 풀려서 또 되게 재밌게 무대를 했던 기억이 있습니다. ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมเลยที่ได้แสดงบนสเตเดียมที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นกังวลน,นักมากแต่ว่าพอขึ้นเวทีไปปุ๊บได้ยินเสียงเชียร์ของเวรเลนส์ชาวไทยก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ตื่นเต้นแล้วแล้วก็ได้แสดงอย่างเต็มที่แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะโอเคทีนี้สเสร็เมื่อวานก็ดีมากๆแล้วแล้วก็เรีอคชันแฟนๆก็ยอดเยี่ยมสุดๆเช่นกันนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่งานเมื่อวานนะคะวิลเลนสชาวไทยหรือว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยกำลังจะได้ไปสนุกกับเวทีของ e x t e r d i n a r y Heroes เยอะมากกว่านี้อีกนะคะเพราะว่านุ่มๆกำลังจะมาแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวในประเทศไทย e x t e r d i n a r y Heroes Break the Break World Tour in Bangkok นั่นเองนะคะและก็ไทยกุกบบิลเลนต์สๆๆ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 ๆ 네 저희 태국에서 열린 단독 콘서트는 3월 31일 슈퍼아레나 브라보 BKK에서 열리게 되는데요. 이제 많은 태국 팬분들이 사랑해 주셔가지고 저희가 이렇게 무대를 할수 있게 되었는데 그 기대에 부응할 수 있게 저희 열심히 준비해서 좋은 무대를 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다. โอเคเนาะก็บอกว่าเดี๋ยวในวันที่31มีนาคมที่จะมาถึงนี้นะครับจะมีคอนเสิร์ตที่ Outdoor Arena Bravo BKH ก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่มอบความรักให้กับพวกเราเยอะขนาดนี้ทำให้พวกเราสามารถมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยได้นะครับก็พวกเราจะตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างนี้เลยฝากทุกคนไปร่วมงานคอนเสิร์ตกันเยอะๆเลยนะทีนี้อยากทราบว่าคอนชื่อ Break the Break ทำไมถึงชื่อ Break the Break คงยอมยงหรือเล Break the Break หน,นึ่งครั้งช่นสะนะนะ 어, 저희 일단 투어명도 b Break r e a k e 이 Break인데요. 저희의 지난 타이틀곡 b r e a k e Break에서 가져온 이름이고요. 어, 가지고 있는 의미는 저희 엑디지가 이번 첫 번째 월드 투어를 통해서 이제 글로벌 밴드가 되어가는 그 과정을 밟고 있는데 저희가 세계로 뻗어나가는 그 길에 있는 모든 것을 다 브레이크하겠다는 그 의미를 담고 있습니다. ก็ break the break นะคะก็เป็นชื่อเพลงไตเติลที่ผ่านมาเป็นชื่ออัลบั้มแล้วก็เป็นชื่อทัวร์ของพวกเราด้วยคือพวกเราเนี่ยอยากจะออกไปหาแฟนคลับทุกคนไปเป็น,ปน,ปนวงแบนระดับ global แล้วก็อะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้าพวกเราเราจะ break เราจะพังทลายให้หมดเลยเราจะออกไปให้สู่วงการโลกเลยนะคะ เทมากๆเลยจริงๆเนาะทีนี้ฟังแล้วอยากรู้ว่านอกเหนือจากเพลงไตเติ้ลเราเนี่ยมีเพลงไหนในอัลบั้มบ้านที่น้องๆอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะให้ร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งด้วยเชี่ยงเออ저희가공통적으로다최고곡이라고말할수있는플루토라는곡이있는데요이플루토고한번한수절불어보도록하겠습니다ก็จะมีเพลงที่ชื่อว่า플루토นะคะเป็นเพลงที่ในวงทุกคนชอบกันมากๆเดี๋ยวร้องให้ฟังนะครับ넷팩트리เกียว So don't you tell me 아니라는 말은 하지마 I still be standing young in my universe 이런 곡인데요 <laughs> 직접보시되면굉장한에너지를낄수있다고고말씀드리싶습แล้วก็ฝากบอกเรวาว่าเดี๋ยวถ้าได้ไปฟังในคอนเสิร์ตแบบไลฟ์นะครับจะได้รับเอเนอรจไปจัดเต็มกว่านี้ <목> อีกเชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามีแบบว่าแสงสีเสียงอลังการครบเมือ่อไหร่เนี่ยจะต้องขน <목> ลุกกันอย่างแน่นอนนะคะแทบจะรอไม่ได้แล้วจริงๆกับคอนเสิร์ตที่ไทยนะคะ ่ว่าก่อนที่จะมาที่กรุงเทพเนี่ยสืบทราบมาว่าเดี๋ยวน้องจะมีไปทั้งสจต๊ตตาไทเปมานิลาด้วยแล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีจัดคอนเสิร์ตท,ที่กรุงโซนะคะถึง3วันเลยด้วยกันแล้วก็มีไปทัวร์ครั้งแรกที่ยุโรปมาด้วยหเมืองเลยเลยนะคะทุกไปกันมาเยอะมากๆเลยอยากจะรู้ว่าระหว่างที่ไปทัวร์มาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรไประทับใจอยากจะมาเล่ากันบ้างไหมผางคนสะดวกแตเเ่ชเก่งอยากไปกบฉันจี่มัน่อนในจักาด 타이베 이 그리고 마닐라 공연까지도 했고 그리고 지난 12월에 사흘간 서울 공연도 하셨고 유럽 투어까지도 하셨고 되게 많이 하셨잖아요. 에피소드 많이 텐데 하나만 하나 정도를 들려주세요. 어, 일단 저희가 월드 투어를 통해서 좀 이제 세계에 계신 빌런즈 분들과 함께 뛰어날 수 있는 기회가 생겨서 너무 행복하고요. 그리고 가장 기억에 남는 에피소드로는 이제 어떤 지역을 가면은 그 지역에 계신 분들만의 콩유도법이 있더라고요. 그래서 어떤 분들은 노래를 부르시거나, 이렇게 발을 막 부르시는 등 되게 특별한 그런 이제 경험들을 하면서 되게 재밌었던 에피소드가 있습니다. เอาจจริงแล้วก็คือได้ไปหลายๆเมืองมากเลยแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือในแต่ละเมืองเนี่ยแฟนๆจะมีวิธีการสนุกไปกับคอนเสิร์ตเนี่ยไม่เหมือนกันคือแต่ละที่ก็จะมีแบบว่ารูปแบบพิเศษอย่างบางที่ไปถึงเขาก็จะร้องเพลงตามดังๆหรือว่าบางที่ก็จะแบบกระทื้เท้าอะไรเนียค่ะไปแต่ละที่ก็จะประทับใจมากๆเลยอะเนาะเดี๋ยววันต้องรองมาดูว่าที่ไทยจะสนุกขนาดไหนแค่บุกพนนแต่โดนอ้อมช่องพ่วงมาบนี้ให้จุชิโกเนาะเป็นเซร์นบอนกินได้ด้เจ๋อเดี๋ยวรอน้องดูนะคะ ตัวทัวครั้งแรกหลังจากเดบิวต์นะคะแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยต้องเตรียมตัวกันเนยอะมากๆแน่เลยอยากจะรู้ว่าได้รับคำแนะนำอะไรจากรุ่นพี่ในค่ายบ้างไหมอย่างวงเดซิกส์นะคะแล้วก็ 기반 마 라스트 했던 거는 에 올라가신 윤경케가 한국에 와서 잘 보고 와. 가요퍼파머자이아하더라요워 월드 투어인 만큼 준비도 많이 하고 계신 것 같은데 준비하면서 같은 소속사의 데식스 분들한테 조언을 받은게 있는지 그리고 얼마 전에 한국에서 영케님과 같이 모자를 서신 모습을 봤는데 한국 팬분들이 엄청 좋아해 주셨어요. 어떠셨어요? 어 일단 평소에도 로저희게많은조언을을해셔가지고고항상 감, 감사하하생각ก็ปกติแล้วพี <소리> ่ๆแท็กซี่ก็จะให้คำแนะนำพวกเราในหลายๆด้านอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ล่าสุดมานี้ได้มีโอกาสไปขึ้นเวทีเดียวกันด้วยกับพุ่พี่ยองเคนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ ต่ยงนแค่นี้ก็อยากให้มีนาคมรีบมาถึงเร็วๆแล้วนะคะถ้ะามไม่ก็ไมรีบวันจันร์ชุดกฤล่องคิดด้อันสี่นี่น้องๆก,ก็ตั้งตารอกันอยู่แล้วนะคะทีนี้ก่อนจะถึงวันงานอาอยากจะให้น้องๆเนี่ยถ่ายวิดีโอฝากข้อความไปถึงวิลเท่สชาวไทยกันบ้างให้มาช่วยแบบบรดทุกกันเยอะๆหน่อยเดือนมีนาคมนะคะครอบมคือจอนทุนุนยอสังเพงจีาถด้าาา

เมมเบอร์ทุกคนที่ทําหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ร้องเพลงเก่งเล่นดนตรีเก่งกันด้วยมากระโดดมาสนุกไปด้วยกันนะคบในวันที่31ม eh ีนาคมนะคบเดี๋ยวจะรอทุกทคนอยู่เลยมื่อก right. ีพูดเองก็เกิดเองเนาะทีนี้อยากให้ชวนพี่ๆสื่อบวลชนบ้างให้พี่ๆเนี่ยไปดูกันด้วยเหมือนกันอ้อนกันหน่อยเนาะก็อยเนนโมดูลเบนเช่บุนโตบาฮีมาตัวทารูมาเด็สุดเกลเียันนี้ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเจอแบบพี่พี่ทุกคนในงานแถลงข่าวนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอแบบพี่พทุกคนในเดือนมีนาคมด้วยนะครับมาดูพวกผมกันเยอะๆด้วยนะครับทีนี้อันนี้เชื่อว่าเป็นช็อตที่พี่พี่ทุกคนต้องรอและมาถึงประเทศไทยทักทีต้อง ภาษาไทยถูกต้องนะคะเดี ğin, ๋ยวมาสอนภาษาไทยน้องๆกันดีกว่าบัสบาโกโรเทคกุกผังบุญชานิกกาเทกุกกรบอดสุกบจ๋อนะเมนต์หน่งครดให้จเยอะ PP t h a i l a n d e ี s PP t h a i l a n d e s ต้องมาหากันนะต้องมาหากันนะมันสำคัญมันสำคัญกับน้องเอคีมากกับน้องเอคีมา <목소리가> 이게 무슨 뜻이냐면 빌런즈 누다 형들 많이 많이 와주세요. 아 어, 많이 많이 와주세요. 네에티즈한테 너무 중요한 겁니다. 한번 만 볼까요? 쭉 여기 한한 푸디아오 있어요. 한이브한 라이브. 타이빌한스이브한이브한 라이브. 한라이 อ so. ีกซ่าเนีย้ากล้องเราก็พ okay ูดเลยกันนะค่ะโอ้หนึ่งก้องเ้าห่งกล้อง้นึ่ะก้องเจ้าหนึกล้โอ้หนึ่ล้องเจ้าหนาักล้องโอนส่้องเาหา่กล้นส่้องมาหากั้องอนงก้องเาหกล้องอยหนล้องเน่้องโอ้่งก้อง้า้องโอ้นก้องเหน่ล้องยหนึ่้เา่ลยห่งีควอมเจ้านึ่อยน เอาแบบไม่มีเราเล่นเราเล่นเาะเ,เราเล่นเ,าเนเาะโอมันสำคัญมากมากเลคะรายละเอียดต่างๆของงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นามที่นั่งสิทธิพิเศษราคาบัตรต่างๆนะคะจะประกาศทางแอคเคาน s ์โซเชียลมีเทุกช่องทางเลยของ BNJ <c oughs> เร็วๆนี้แล้วก็วันเปิดจำหน่ายบัตรจะเป็นวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์นี้นะคะทาง t h a i t i e k e t Major ก็ฝากทุกท่านนะคะแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวชนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะ 반수 마지막이로 마지막으로 끈사 드리겠습니다. 네, 어 저희 이슬리 로즈가 약 1년 만에 다시 이렇게 태국을 방문하게 되었는데요. 어 그때와 변함없이 이렇게 또 따뜻하게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저희 곧 이제 태국 콘서트로 돌아올 테니까 많은 기대 부탁드리고 그때까지 저희 또 열심히 준비해서 돌아오겠습니다. 감사합니다. 지금까지 e x t r a d i r y ครับขุณครับก็บอว่าพวกเราได้มามงไทยในรอบประมาณ1ปีนะคะก็ทุกคนเนี่ยต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมเลยรู้สึกประทับใจเหมือนเดิมแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนนะคะก็เดี๋ยววว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตด้วยอยากฟังอีกสักหน่อยดีไหมเท้าเล่นน้ำมอโต้ฮัมมเก 네, 저희가 정, 작년에 처음 태국에 왔을 때 정말 좋은 기억이랑 추억을 많이 가져갔었거든요. 그래서 정말 태국에 다시 와가지고 많은 추억들을 또 재밌게 즐길 수 있을까 기대를 하고 왔는데 이번에도 역시 많은 분들이 응원도 해주시고 많은 사랑을 주셔가지고 좋은 추억 가지고 갑니다. 감사합니다. ก็บอกว่าปีที่แล้วตอนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็ได้มีความทรงจำดีๆกลับไปเยอะมากแล้วก็รอบนี้ก่อนที่จะมาเมืองไทยเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าจะมีความทรงจําที่ดีขนาดไหนกลับไปอีกแล้วก็แน่นอนเลยคือแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็มีแต่ความทรงจําดีๆกลับไป่ันคุนตอยังไงครับจมกรบมีหนึ่งคนละกันนะคะเออ작년에그래서이제훨씬성장한모습을보여드려야겠다고다짐을했었는데요이번 3월달에 저희 콘서트에서도 많은 분들이 오셔서 저희가 얼마나 성장했는지 보실 수 있었으면 좋겠습니다. 많이 기대해주시고 많은 사랑 부탁드립니다. 감사합니다. 고금감! ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพวกเราก็ตั้งใจกันไว้ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องพัฒนาไปยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็น่นอนพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท,ท่านมาดูกันเองเลยที่คอนเสิร์ตในเดือนมีนาคมว่าพวกเราตอนนี้เก่งขนาดไหนแล้วนะคะฝากมากันเยอะๆด้วยนะคะโอเคพี่ทุกคนวันนี้ขอเสียงปรบมือปรบมือพวกเราเลยนะคะวันน้ทุกทำได้ด อขอเลยปรบมืออีกสักรองนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ Xinary Heroes ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าสามารถไปเจอกับน้องๆ ok ได้ในวันที่31มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะรับรองว่าจะต้องน่ารักแล้วก็เท่แล้วก็เก่งกาจกันอย่างมาก